อยู่บนรถไฟฟ้าสีเขียวค่ะ
สำโรงประตูรถจะเปิดด้านขวา
เรามาลงที่สำ เรามาลงที่สำโรง แล้ว
Doors will open on the right hand side of the train.
เดี๋ยวเราว่าจะไปเที่ยวสีเหลืองซะหน่อยค่ะวันนี้ รอประตูรถเปิดนะ ลงมาแล้วค่ะ ลงมาจาก บี ที เอส สีเขียวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสีเหลืองนะ คิดถึงไม่ได้ไปเที่ยวเป็นเดือนแล้วอะขบวนนี้ออกแล้วนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังเลยค่ะวันนี้ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสีเหลืองกันนะ เนี่ยค่ะ พอลงจากสีเขียวเขาก็จะมีป้ายบอกเลย ไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง เราก็ไปค่ะ ลง จากสำโรง ดูบรรยากาศที่สำโรงไปด้วยนะคะ ลงมาจากบันไดเลื่อนนะคะ ก็จะมีป้ายบอกเลย ให้เรายูเทิร์น ป้ายเขาเก๋เหมือนกันนะคะ ให้เรายูเทิร์นไปออกทางที่สาม นิดเดียวค่ะ เคยมาเดินอยู่ ตอนที่สีเหลืองฟรีนะคะ ไปบ่อยๆเลยแหละ เนี่ยตั้งแต่สีเหลืองไม่ฟรีนะคะ เดือนหนึ่งผ่านมาแล้ว เราคิดถึงมากเลยค่ะ เราอยากไปเที่ยว ไปนะ ไปไหนดีวันนี้ซีคอนละกัน ป้ายยังคงเป็นอันเดิมนะคะ เดินมาถึงตรงนี้ สกายวอล์กไปเรื่อยๆเลย นู่นค่ะ ที่นี่ก็สมุทรปราการนะคะ ข้างล่างก็เนี่ยมีรถสองแถวรอรับผู้โดยสาร รถที่มุ่งหน้าไปเนี่ยคือมุ่งหน้าไปตามถนนเทพารักษ์นะคะ โล่งๆดี เป็นบางช่วงเวลาค่ะ จะหนาแน่นหรือจะโล่ง เช้าเช้าเย็นๆก็จะหนาแน่นหน่อย ไม่พลาดค่ะ ป้าย ไปที่ไหนต้องถึงป้าย แปลว่าถึงแล้ว อัตราค่าโดยสารค่ะ เรามาดูกันนิดนึง จะเป็นสองช่องนะคะ บุคคลทั่วไปผู้สูงอายุ เราก็จะประมาณนี้ ถ้าไปจากสำโรงก็จะไป สี่สิบห้า บาทที่สวนหลวงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปที่ไหนดีฮะ สวนหลวงแล้วกัน สวนหลวง อีกทีหนึ่งนะคะ สวนหลวง สี่สิบห้า บาท ได้เลย ใส่ธนบัตรค่ะ ยี่สิบ อีกยี่สิบ ได้แล้วค่ะ บัตร พร้อมเงินทอน ห้าบาท ไม่ยากใช่ไหมคะ การกด บรรยากาศในสถานีสำโรงนะคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ไม่ได้มาเที่ยวสนาน คิดถึงจัง ห้องจำหน่ายตั๋วค่ะ ถ้าเราไม่มากดบัตรเองเราไปซื้อที่เจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ ไปค่ะ แตะก่อน แล้วเราก็เก็บบัตรไว้นะคะ ไว้สอดคืนตอนที่เราออกปลายทาง เดี๋ยววันนี้เราไปปลายทางสวนหลวงค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ ขึ้นด้วยความระมัดระวังนะคะ ขึ้นมาถึงชานชาลาแล้วค่ะ เราก็ต้องแวะดูวิวทุกทีเลย สายสีเขียว รถเข้าสถานี เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้อยู่ชานชาลาสีเหลืองค่ะ มองไปไกลๆนู่นก็บิ๊กซี Imperial World ปกติเรามาบ่อย เพราะรถไฟฟ้าจากเคหะถึงแบริ่งยังฟรีอยู่ค่ะ ประหยัดได้ก็ประหยัดเนอะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราว่าเราจะไปสวนหลวงเรากดบัตรมาแล้ว สี่สิบห้า บาท ขมุกขมัวขมอมเลยนะคะ วันนี้ฟ้าฝน สมุทรปราการรู้สึกปีนี้ฝนน้อยนะคะ ได้แต่คลึ้ม
ผู้โดยสารโปรดทราบ
คือเขาไปตกที่อื่น
เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตู กรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนถัดไป
สีเขียวเข้าสถานีอีกขบวนหนึ่งแล้ว
และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention! When you hear the door closing sound,
คอนโด สวยที่ สถานีสำโรง
please stand back and wait for the next train. Do not run or play on the platform. Thank you.
สีเขียวออกจากสำโรง มุ่งเคหะค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นสกายวอล์กที่เราเดินผ่านมา ใกล้กันจังเลย สีเขียวกับสีเหลือง บรรยากาศบนชานชาลาสีเหลืองค่ะ ขบวนรถเพิ่งออกไป เลยโล่งๆดีนะคะ สำโรง นี่ค่ะ เมื่อกี้เราเดินมาจากสีเขียว เรามาถึงสำโรงแล้ว การได้ท่องเที่ยวบ้าง ไปไกลไม่ได้ ก็ไปใกล้ๆก็มีความสุขนะคะ